กองหน้าที่แม้แต่ปีเตอร์เช็คยังกลัว ปีเตอร์เช็คคือหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกอย่างไม่ต้องสงสัยในช่วงเวลาที่ peak ๆของเขาด้วยสถิติคลีนชีตมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกมากถึง 200 คลีนชีตแน่นอนว่าสถิติของเขาก็น่าจะบ่งบอกคุณภาพได้แบบไม่ต้องตั้งคำถาม แต่ถึงแม้ว่าจะเหนียวสักแค่ไหนปีเตอร์เช็คก็มีผู้เล่นที่เขากังวลและหวาดกลัวเมื่อต้องเจออยู่เหมือนกัน ซึ่งนักเตะที่เรียกได้ว่าเป็นฝันร้ายสำหรับปีเตอร์เช็คนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน คนคนนั้นก็คือเวย์น รูนี่อดีตกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมชาติอังกฤษซึ่งต้องยอมรับว่าย้อนกลับไปเมื่อ 10 ปีก่อน เขาคือกองหน้าที่เก่งที่สุดในโลก มีสถิติยิงกระจายแบบไม่สนเลยว่าใครจะเป็นคนเฝ้าเสา และจากเหตุผลที่ปีเตอร์เช็คมองว่าลูนี่นั้นเป็นกองหน้าที่อันตรายมากที่สุดก็เพราะว่าเป็นกองหน้าที่คาดเดาได้ยากทำให้การเฝ้าเสาและการคาดการณ์ลูกยิงนั้นเป็นเรื่องยากมากๆ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับกองหน้ารายนี้ปีเตอร์เช็คได้เผยหลังถูกถามว่าใครคือกองหน้าที่น่ากลัวที่สุดว่า ผมบอกเลยว่าเวย์น รูนี่ครับทุกครั้งที่เราเล่นกับยูไนเต็ดผมต้องแน่ใจว่าผมระวังตัวทุกครั้งที่เขาได้บอลเพราะเขาคาดเดาไม่ได้และฉลาดมากๆ เขาเป็นคนที่วิ่ง pressing ดี สู้ทุกจังหวะแถมยังยิงได้ฉลาดมากๆ เขาสามารถยิงประตูจากครึ่งสนามได้เลย แต่มันคือความท้าทายนะ เวลาเจอกับเขา ซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกสนุกไปด้วย